มองใครสักคนหนึ่งมีเสน่ห์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันก็ต้องเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ซึ่งหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากๆ แน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ฟ้ามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่ฟ้าที่ช่วยดูแลหุ่นให้แบบเซ้งกระเดะแบบนี้มาดูค่ะ นี่เลยค่ะเจลลี่ไฟเบอร์นะคะ ทานง่ายมากๆเลย นี่ดูความเข้มข้นของเขาสิ แล้วก็ละลายเร็วมากพี่ฟ้าจะใช้หลอดคนนะคะ คือถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้องจะกลายเป็นเจลลี่ เป็นเยลลี่แบบกินง่ายมาก อร่อยมากที่สำคัญคือเนี่ย คนแป๊บเดียวคือกลิ่น กลิ่นผลไม้มันฟุ้งแล้วมันหอมมาก และที่สำคัญมันไม่หวานด้วยค่ะ ทานง่ายๆพี่ฟ้าชอบมากเลย กลิ่นมันยั่วจริงค่ะ อืม อร่อยมาก ใครที่อยากหน้าท้องแบนราบนะคะ ตื่นมาก็หุ่นดีเลย และที่สำคัญเนี่ย เจลลี่ไฟเบอร์ตัวนี้ทานแล้วไม่ปวดท้องบิดไม่ปวด เขาเรียกว่ามันไม่เป็น มันไม่ใช่ feel ยาถ่าย มันคือไฟเบอร์นะคะ และที่สำคัญช่วย detox ลำไส้ด้วย อยากหุ่นดีแบบพี่ฟ้านะคะ ต้องเจลลี่ไฟเบอร์เลยค่ะ ลอง